สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะจาก Home Depot นะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศต้นเก่านะคะ ที่เกดปลูกไว้แล้วก็รอดตายนะคะประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นใหม่นะคะ ที่เกดเพิ่งซื้อมาวันนี้นะคะ ต้นนี้นะคะลดราคานะคะจาก ยี่สิบ เหรียญนะคะ เหลือ สิบสาม เหรียญนะคะเนี่ยนะคะก็มีลูกออกมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ได้ sweet basil มาด้วยนะคะเนี่ยค่ะต้นข้างๆนะคะ เดี๋ยวเกดจะเปลี่ยนกระถางนะคะ วันนี้นะคะ ซื้อมาเดี๋ยวเกดเปลี่ยนเลยนะคะเนี่ยนะคะ มันจะได้แบบว่าออกเยอะๆนะคะ แล้วก็สองต้นเล็กนี่จะเป็นต้นพริกนะคะเนี่ยนะคะของเม็กซิกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเผ็ดหรือเปล่าลูกเล็กๆอยู่คล้ายๆพริกไทยนะคะพริกของไทยนะคะ ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆพริกเขียวๆเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะลองดูนะคะ พันธุ์นี้นะคะ อันนี้ยังไม่ออกนะคะ ออกเฉพาะอ่าเป็นดอกมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ถึงแล้วค่ะวันนี้ก็อากาศดีนะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ ซื้อกระถางมาสามกระถางนะคะ กระถางใบละห้าเหรียญนะคะ จาก Home Depot นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็กระถางใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เกดก็ซื้อปุ๋ยมาเพิ่มนะคะสำหรับปลูกในกระถางโดยเฉพาะเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ปุ๋ยตัวนี้อ่าถุงใหญ่นะคะ อยู่ที่ สิบเก้า เหรียญนะคะ จาก Home Depot นะคะ เนี่ยนะคะ เกดก็ปีนี้เกดก็ไม่ได้ค่อยได้ปลูกเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ ปีนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เกดก็จะปลูกนิดๆหน่อยๆเอาแบบว่าที่เราเราใช้กินนะคะ วันก่อนเกดก็แอบโยนเมล็ดนะคะ ลงในเพาะแปลงปลูกไปแล้วนะคะอ้าวพอบ้านเจองูนะคะ ลูกงูตัวเล็กๆนะคะ ไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ